สวัสดีครับผญาอิสานบ้านเฮาเสื้อภูไทครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิว ทดลองเลี้ยง หอยโข่งนะครับ หอยโข่งนาบ้านเฮานะครับ อยากเลี้ยง ก็เลยสิมาลอง ทดลองเลี้ยงเบิ่งครับ ศึกษาเบิ่งครับ เทคนิค ว่ามันเป็นจั่งใด ผญาอิสานบ้านเฮาก็บ่เคยเลี้ยงมาก่อนนะครับ แต่อยากเลี้ยงครับ อยากเฮ็ดเกษตรแบบนี้นะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงหยังนี่แหละ ก็เลยมาศึกษากันครับ อันนี้ผมก็ได้บ่แม่นสั่งพันธุ์มาเด้อครับ ไปเห็นอยู่ตลาดหอยโข่งเพิ่นขาย ก็เลยซื้อมาต้ม ก็เลยคัดออกมา 11 ตัวเอาไว้เลี้ยง ทดลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ ผมก็ใส่ลังโฟมครับ ใส่ลังโฟมนะครับ ใส่น้ำ แล้วก็ทางมะพร้าวก็ จอกแหน่เนี่ย ใส่เพิ่นผักบุ้ง 4-5 ยอด มันสิเป็นจั่งใด ศึกษาไปก่อนนะครับ สิลองศึกษาไปเบิ่งก่อนนะ จั่งสิลงบ่อดินบ่อหยัง ผู้ใดมีเทคนิคดีๆ ก็แนะนำมาหน่อยนะครับ วิธีการเลี้ยงหอยเลี้ยงหยังก็ได้ น้อมรับคำติชมครับ น้อมรับทุกความคิดเห็นครับว่า วิธีการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงจั่งใด ผมก็อยาก มาทางนี้แหละครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เย็บผ้าเสื้อภูไทครับ มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งก่อนนะครับ ลองเบิ่งก่อนว่ามันสิอยู่ได้บ่แบบนี้ ผมเลี้ยง อันนี้ก็บ่แม่นน้ำประปาเด้อครับ น้ำฝนครับ ลังโฟมตั้งอยู่ น้ำฝนตกลงมา ขัง ก็เลยเอามาปล่อยเลยครับ บ่ได้พักน้ำพักหยังครับ บ่ได้แช่หยังครับน้ำ เอามาผมก็หอยมาใส่เลยน่ะ มื้อแรกเลยครับ ก็สิค่อยเลี้ยงศึกษาไปครับ ใดมีเคล็ดลับดีๆ ก็ มาแชร์กันได้นะครับ มาแนะนำวิธีเลี้ยงนะครับ เป็นจั่งใดก็ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตลงเรื่อยๆ ว่ามันสิรอดหรือสิยัง สิแพร่พันธุ์หรือสิตายเบิดครับ อยากเลี้ยงครับ บ่ได้หวังเลี้ยงเพื่อขายเพื่ออิหยังคือเพิ่นดอก เลี้ยงเพื่อไว้เป็นอาหารบริโภคนะครับ ภายในบ้าน เพราะว่าหอยพันธุ์นี่ก็หากินยากนะครับ เพิ่นว่าหอยโข่งนา นี่ครับ เพิ่นว่าหอยโข่งนา นี่ละ ผมก็ เว้าซื่อๆนะครับ จักแม่นบ่แม่นล่ะผมก็ได้ ก็เบิ่งผมก็ว่าเบิ่งก็ว่าแม่นอยู่เดะ หรือว่าเพิ่นตั๋วบ่จักแต่ว่าตามที่เบิ่งมันก็หอยโข่งนะครับ เป็นจั่งใดก็ ติดตามนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้ชมเบิ่งเรื่อยๆว่ามันสิเป็นจั่งใดสิรอดบ่ ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ